สบายดีจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ดาวเรืองก็ยังอยู่ที่บุญบ้านละฮักโคกพี่น้องเป็นบุญประจำปีพี่น้องเอ้ย คนกะหลายแล้วก็คนขายเครื่องกะหลายพี่น้อง มื้อนี้ก็มานำกันหลายคนพี่น้องประมาณเกือบสิบผู้เลยเนาะ นั่งกระบะมานำพี่น้องเอ้ยข้างในเต็มแล้วเฮาก็มาไหว้ขอพรอยู่ วัด บ้านละฮักโคก ตอนนี้ดาวเรืองก็ยังอยู่ที่งานอยู่จ้า งานนี้จะเป็นงานประจำปีพี่น้องเป็นงานใหญ่ คนขายเครื่องกะหลายคนซื้อกะหลายคนขายกะหลายแล้วก็คนมา ไหว้พระขอพรกะหลายพี่น้องจ้าป้าพูดคุณ
โม่นี่ต้องมาเคยกินเปียกกันได้ตะกี้
นี่นี่เฮ้ยนี่นี่เขาเปียงห้านี่แซ่บนี่นี่นี่
เคยมากิน
ข้อยอยากกินข้าว เออน้ำหูกินไก่
บอมีสิกินยัง
มี
ตำบักหุ่งปิ้งไก่แล้วก็มีนี่ก็ซื้อเขาไปกินน้ำ
กินไป
แต่เขาสวัสดีค่ะ
มีแต่ซื้อเขาไปกินแล้วสั่งข้าวเปียกน้ำเขาถ้วยหนึง เออเพราะว่าใช้เด็กน้อยกินข้าวเปียกคอยสิกินข้าวเปียกถ้วยหนึงเลยถ้าอย่างยังก็ซื้อเขาไปกินเนาะ นี่นี่ไปซื้อปิ้งไก่ห้านแม่นะเขาฝากบ้านเขาร้านเราเรากินมาปิ้งไก่ มามามา เอ้ยสุกแล้วบอปลาหมึกนี่ มันมันคืออะไรวะ
เรื่องอ่ะ
เขาอย่าปิ้งแห้งๆนะให้มันสุกแห้งปิ้งเท่าไรนี่ ฮะ อย่าปิ้งแห้งๆเออเอาปิ้งให้มันแห้งๆก็ลูก
เอาคนละไม้โลดเอื่อยนะ
เอื้อเอ้ยกะสิกินมาทำเอ้ยเนอะลูก โอ้ยหนูว่าผู้ใด มากระพาย เออ เออ ปิ้งไก่ไม่ค่าเลย ไม่ค่าหัวเลย บอกเด้มานี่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 ตัวใหญ่ๆเนี่ยของเธอ เอาให้เธอ ไก่เผา มันกลายเป็นไก่เผาแล้วโอ้โห เธออย่าบังเธออย่าบัง ปิ้งไก่ไผ่ไหมพี่น้องเอ้ย เกือบไผ่ไหมพี่น้องเอ้ยไผ่ไหมปิ้งไก่ไหมค่ะ สุกแล้วบ่ลูก ปิ้งแห้งๆเขาแน่ใหม่ไหมนี่นะ ปิ้งให้มัน
เสีย
แน่จะไว้ใส่เอาใหม่หนึ่งให้บางฮัมนี่เออเอาใหม่นั่นแหละ
แม่เราเสีย
อ่าอย่าละรู้ว่า อ่า เสียไปซ้ายนี่ซ้ายจงเอาเบิ่งเนื้องั้นเสียน่ะคันหัวแล้วแม่นบ่เสียหัวแล้วคนอันนี้มันอดหัวบ่ได้เดี๋ยวมันตัวแม่น่ะนั่น นี่นี่
ไปไว้ได้
มีหยังทีมได้สิได้กินสลด อันมีมีมีดซอยอยู่บ่ อยากอยากให้ซอยให้ฮะนะ ปิ้งแหมๆให้มันโหลดมันหมักแหมๆ ปิ้งไก่เบาไก่พี่น้องเอ้ย มีข่าวขายอยู่บ่ ชื่อในสิบพัน ข่าวอยู่ข่าวข่าวอะไรอยู่บ่ข่าวห่อนอยู่บ่ เออเอาสิบพัน เป็นซาวเนาะ ปลาหมึกสิบข่าวสิบ ปลาหมึกสิบข้าวสิบปิ้งปลาหมึกพี่น้อง ส่วนเราเรื่องบ่บ่มักปานใดพี่น้องน้องแบ่งมักกิน ค่ะปิ้งปลาหมึกน้องแบ่งพี่น้อง ก็เจ้าใส่สีบ่พี่น้องมันคือเหลืองค่ะแค่เนาะ คนเยอะแยะเลยพี่น้องจ้า ได้ปิ้งไก่พี่น้องแล้วก็ตำบักหุ่ง แล้วก็อะไรเนี่ยปิ้งปลาหมึกเอาไว้กินกับข้าวกินกับข้าวนะลูกนะ มันจะได้โตเร็วๆโดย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  อันนี้ก็ออกมาแต่หาดแล้วจ้าพี่น้องจ้าออกมาแต่หาดกินข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวอยู่หาดในนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็จะย่างออกมาพาพี่น้องเลาะจ้า ไปไปเลาะน้ำไปไปพี่ไป ไปเฮล มาแต่บุญเลยกับลงหาดพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ปิ้งไก่อันไม่ค่าไพ่ใหม่เมื่อคืนนี่ <laughs> จนใหม่หัวไก่เท่านั้นได้หัวไก่เท่ากินจนดำกลือเลย
น้องดูคือที่เท่านี้
อืมเห็นยังได้บังคลามพี่น้องซื้อบังคลามแต่เมื่อคืนนี่ ป้าพี่น้องจ้ามาอยู่หาดเลยพี่น้อง ลงมาขายเครื่องอยู่ตลาด ไปเลาะบูธเมื่อคืนนี้จนหอด มาหอดเทือนกับประมาณสิบโมงครึ่งพี่น้องเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วเฮาก็มานั่งหลินมานั่งหลินต่อจนหอดประมาณ ประมาณสองโมงครึ่งนี่แหละพี่น้องแล้วก็ แล้วก็ไปนอนเนาะเพราะว่าหมู่บ่ทันได้เมื่อเด้ เบาไก่นั่น บ่ไหว หิวนอนว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นนอนบ่หลับห้าโมงเพิ่นจึงนอนเพิ่นว่า
พี่ดาก็จะรู้ว่าเย้
เป็นไดไปบุญคืนนี้
สนุกดีนะ
เฮ็ดอิหยังน่ะ
ดิน
กินอิหยังโลก
ไพ่ไพ่ ไพ่ เดี๋ยวเห็น
มีจ๋า
สบายดีป่าลุง
สบายดีปะลุง
ตาเขาเด้อ
ถ่ากินหยังนี่ ถ่ากินข้าวเปียก่บ่
แม จำจำ
ได้ยินอยู่แม่ถามน่ะ
ฮะ
ถ่ากินอิหยัง
ข้าวเปียกกับเปียกกินเพอ
อืม
ข้าวเปลือก
ไปได้ขี่รถซิ่งเมื่อคืนนี่
สนุกดีนะ
เท่าไรก็
สามสิบ
สามสิบพัน
สองคนหกสิบ
โบแมนตี้
หกสิบคนละสามสิบ
อ้าวก็ได้ว่ารถละสามสิบ
อืม
เอากับสองสองคนสามสิบรถหนึ่งนะ
ไม่จะบอกพ่อพ่อบอกว่าพ่อหกสิบพ่อ
ก็แมน ขี่นำกันได้สามสิบ
อีหยังวะ จะไม่ได้หรอแบงค์จะไม่นะแม่น้องคน มาออก
อันนี้โบแมนไผ่ได้อพี่น้องเด้อเป็นอันเอียงก็ลูก
ตา
มันจะเป็นกาแบบว่าเขาเจ้าแถมขนมได้อพี่น้อง แต่เพิ่นก็เอามาหลินกันเพิ่นซื้อขนมแล้วเพิ่นก็ได้กาหนึ่ง สบายดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเรื่องสิมาเว้าเรื่องแม่เฒ่าเนาะ อันหลายคนก็ถามเดี๋ยวเรื่องกันเข้ามาว่า คือบ่เห็นแม่เฒ่าพ่อเฒ่า เพิ่นไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้คือบ่สู่ได้ลงคลิปนำเนาะ อันนี้ก็มีคำตอบให้พี่น้องเอ้ยอย่าบ่นลูกอย่าบ่นเงียบๆนะ อันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นได้ไปอยู่น้ำน้องสาวพี่น้อง น้องสาวดาวเรืองเฮ็ดโฮงซีอยู่ อยู่แถวโนนสมบูรณ์เนาะดาวเรืองน่ะอยู่ปากซองกะสิกะสิไกลกันบ่หลายขี่รถก็ประมาณประมาณสิบนาทีหรือว่าหรือว่าห้านาทีนี่แหละก็บ่ไกลกันหลาย เพิ่นไปอยู่น้ำน้องสาวเพราะว่าเพราะว่าน้องสาวน่ะบ่มีคนอยู่นำ น้องสาวเพิ่นบางเทื่อก็สามีเพิ่นไปไปเวียกเนาะ ไปเวียกอยู่ต่างแขวงเพราะว่าสามีเพิ่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดโฮงซีได้พี่น้องกะแล้วก็แก้ข้าวแก้น้ำเนาะแล้วก็พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็เลย ไปอยู่นำเพราะว่าบ่มีผู้อยู่เนาะเพราะว่าเรื่องเราเรื่องอยู่ก็มี อ้ายไอ้น้องเนาะมีน้องชายแล้วก็น้องไผ่อยู่นำ กะเฮือนก็สิมีน้องชายน้องไผ่ดาวเรื่องเบาไก่แล้วก็ลูกสองคนเนาะแล้วก็ลูกน้องชายผู้หนึ่ง ก็เป็นเจ็ดคน อยู่นำกันเนาะ ก็เป็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็จังว่า อันยากเนาะเรื่องในครอบครัวนี่ก็ ก็ยากคือดาวเรื่องนี่ก็ยากคือกัน ใครแต่ลูกๆนะก็ไปโรงเรียนเองเนาะแต่ว่าดาวเรื่องก็ขายเครื่องก็ขายผู้เดียวบ่ได้ คือดาวเรื่องอยู่ตลาดนี่ก็อยู่คนเดียวเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยได้เนาะเพราะว่าเพราะว่าอากาศนะมันมันจะเป็นยามหนาวเลยก็คนก็จะค่อนข้างหลายแน่เพราะว่าเขาเจ้ามาซื้อเครื่องกันหนาวเนาะ ก็เลยให้ ให้เบาไก่ลงมาเผาน้ำคู่มื้อนี่ก็เนาะ ถ้าผู้เดียวมันก็มันก็แบบมันสิยากค่ะได้สมมุติว่าคนซื้อมันมาพร้อมกันสองคนสามคนนั่นนี่เด้มันก็ มันก็สิยาก มันก็สิบ่ไหวพี่น้องเอ้ยแล่นไปแล่นมาเนาะ ก็เลยว่าเดี๋ยวนี้กับเพิ่นก็บ่ได้ไปไสแต่กี้ก็บ่ได้ค่อยอยู่ห้านเดี๋ยวนี้นะอยู่ห้านนะทุกมื้อ ทุกมื้อเกือบเกือบทุกมื้อบ่อยู่เฉพาะมื้อที่ว่าเพิ่นมีเวียกเนาะ เพิ่นมีเวียกแบบเขาชวนแบบว่าไปออกงานออกหยังหั้นเด้ก็เลย บ่ได้สู้อยู่เนาะ แต่ว่าคุมื้อนี่ก็มีแต่อยู่ห้าน แล้วก็ส่วนไปนะบางเทื่อก็ไปกลางคืนถ้ามีงานตอนเช้าก็ไปตอนเช้าพี่น้อง ส่วนหลายเฮาสิไปหลินไปหยังก็ส่วนหลายเฮาสิไปยามกลางคืนแบบบ่นะไปหลินแบบอันนั้นได้ไปหลินแบบสมมุติว่าไปบอกไปบุญประจำปีคือเฮาไปเมื่อคืนนี่ก็เนาะสิเป็นบุญประจำปีถาดละห้าโคกพี่น้องเอ้ย สิเป็นบุญประจำปีถาดละห้าโคกแล้วคนก็หากแต่เรื่องคิดว่าปีนี้คนบ่ค่อยหลายเนาะบ่ค่อยหลายคือ ปีก่อนๆสี่ห้าปีหลังพี่น้องเอ้ย เพิ่นหากจัดงานใหญ่ปีนี้เนาะสองสามปีหลังนะมันมันจะเป็นช่วงโควิด แล้วก็เลยบ่ได้จัดงานพี่น้องเอ้ย หากจัดงานบางใดนี่แหละ เมื่อคืนนี่ก็ไปกันหลายคนอัดกันไปพี่น้องแล้วก็สิมียาเมียวแล้วก็น้องไผ่แล้วก็หมู่คู่เนาะกับผู้ที่เต็มรถแล้วก็ขี่กระบะไปนำกับผู้ที่เต็มรถพี่น้องจ้า เอาละพี่น้องคลิปนี้เราเรื่องกับซีเดคอลาพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมาสุขุสุขคนนะจ้า คิดฮอดออโต้พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่น้ำยาเมื่อเช้านี้เขาเบิ่งคลิปอานางพี่น้องเพิ่นฮู้จักเพิ่นฮู้จักตอบโต้เลยพี่น้องเอ้ยแบบว่าเฮาเว้าอิหยังไปเพิ่นก็ เพิ่นก็อยากเพิ่นก็อยากเว้าคืนมาเด้ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า